ผลงานวันนี้ครับ มียี่สกครับตัวหนึ่งครับ โอ้โหไซส์ประมาณน่าจะ4 โลได้มั้ง4 โลกว่า
ห้าประมาณห้า
5 โล
ตอนตั้ง4 กิโล
โอ้โห มีปลาบูครับปลาบู ปลาบูสี่ตัว นี่
โอ้นี่มันยังน้อยเดี๋ยวมันไปดู
ปลากระทิง ปลาลิ้นหมา ใครเคยเห็นไหม โอ้เนี่ยนะปลาลิ้นหมาครับ นี่ ลิ้นหมาลิ้นหมา น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง นี่กุ้งครับ กุ้งแม่น้ำตามเคย นี่ โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวต้องไปใส่ตู้ตู้ออกมันไม่ตายอยู่แล้วเนี่ยนะ
ตัวนี้ไข่ด้วย ตัวนี้ไข่เลยครับ ไข่เต็มท้อง